ปลาดุกอารมณ์ของเก่าแม่นบ่
สวัสดียามมื้อเช้าครับ
นั่นนี่คือไม่ปล่อยเขาสิถ่ายรูป
วันนี้มื้อสันวันดี
เอาจากถุงจ้ะนี่
ปล่อยปลา
เอาลงบ่อน
สลิดบ่ เอาจากสองถุงก็ได้
เอาบัตร ห้าถุงหมด
ปล่อยปลาสลิดนะครับเนาะ
บ่บัตรเดียวลงตัวไหนเนี่ย
นี่เอาลงบ่อไง
บ่เดียวลงผสมกันแม่นบ่กับปลา
เด็กนี่
โอ้ยปลากูเหมือนยังเสียกับปล่อย
กล่องพนมไพรโขกน้ำหน้าและเป็นแค่จะ พามาปล่อยปลาสลิดนะครับ เป็นแหล่งอาหารบ่อนี่มาท่านได้มีเนาะ มา
มาเถอะไปเถอะแม่ไง
ปล่อย
ช่วงทางไหนแล้วก็ย่างกระตุก
กันนั่นดี ลงมา
เว้ยนะคะกูตกลงนี่เฮ็ดจังได
นี่ลงฟังนี่มันยังลึก
นี่แม่
พี่ไหม
ถอดรองเท้าออก
โอ้ย
มันสิมืน
เทวดามาปล่อยปลา
โอ้ยรองเท้า
โอ้นั่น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 
นั่นแหละ
บักกันนี่ บักกันนี่ พูดอะไร
ไอ้เหยียบบักพร้าวละ เอาจุ่มน้ำสักก่อนวิธีการปล่อยปลา เอาปากมันลงน้ำสักก่อน เอาปากมันลง เอาปากมันลงให้มันแช่น้ำมันแช่น้ำเก่าน้ำอย่าไปเทจวกเลย เอาน้ำเก่าเอาน้ำบ่อเขา เอาเลย เอาเลยธรรมชาติให้เอาน้ำเก่าเขาน้ำ
ถ่ายแล้วบ่ ถ่ายแล้วไป
โอ้ยถ่ายจนว่าแจ้งได้แจ้งแล้วก้นนั่น ไป
เมตรพี่ใหญ่
เฮ็ดไปโลดเฮ็ดไปโลดเอามาปล่อยเร็วๆ ปลานี่จะลง ขึ้นไปหยังล่ะบ่คันแล้ว
ว้าย
บ่คันแล้ว บ่คันแล้วลงมา ลงมาลงมา ปาดลงสั่ง ถอยหลังมาลงสั่ง อยู่ดีสักก้อน
อันนี้ให้แปด
มีปลายังไงก่อน
แป้ง
อันนี้ปลาจาระเม็ดอันนี้สลิดอันนี้
อีกถุงหนึ่ง
จระเม็ด สลิด ปลาในได้ถุงเดียวเด้อเนาะ
จ้า
อ๋อ
บ่รู้จักว่าสิเอาแม่นน่ะร้านก็บอกบ่รู้เรื่อง <laughs> แล้วก็บ่ได้บอกว่าปลาไหนนี่สิจ้ะ
สลิด จระเม็ดใน
อันนี้
ตะเพียน
อันนี้500อันนี้500จ้ะ
ปลาดุกอีก500
1,500
1,500
ปลาดุกอีก500เป็น2,000
นี่เราอีกบ่จ้ะ
ปลานิ่นเอาไว้
แถม
แถมปลานิ่น
ละว่าแถมแถมแน่เห็นว่าก็ดี จับไว้ นั่นแหละมันจะดีดใส่ตา เอานี่ เอาเดี๋ยวใกล้ๆระวังตกสาง
ผู้ขาแห้งยาน
ค่อยๆจูกเด้อค่อยๆจูก เฮ็ดโลดจ้า
ปล่อยเที่ยวเดียวหรือเพียงทั้งปีก็ได้
มัน เอาอีกเอาอีก
เอากูก็สิออกซอยแม่นี่แม่ปล่อยทั้งผุดน้ำ
สิปล่อยหยังก็ปล่อย
ธัมโมสังโฆ
ให้ได้บุญบ่
ให้ได้บุญคุณผู้ขาทำมา
ให้ได้บุญเนี่ยให้ผู้ค้าได้กินบ่
บ่ผู้ขาบ่กินผู้ขาปล่อยละค่ะ
เจ้าสิปล่อยอันใดเจ้าก็ปล่อย
ผู้ขาปล่อยละผู้ขาบ่รับประทาน
ผู้ขาปล่อยแล้วผู้ขาบ่รับประทานเอามาอีก นั่นอยู่ทางหลัง ดึงแบบเครื่องวางหันล่ะ
เอาอีก500เนาะ
โอ้ยเสียอันใดก็เอาคุณพ่อเอ้ย
ผู้ขาปล่อยละผู้ขาบ่รับประทาน
ก็ต้องออกเงินซอยข่อยเอาออกรถ
เป็น5,000
พุทโธธัมโมสังโฆ
แต่แบบคือเมื่อกี้ อย่า
หัวกัดลงหลังบ่คุ้มค่า ดูนั่น
นี่ว่าอยู่ในหัน
บ่
บ่
ปวดขา
เอาถ้ามีแห้งก่อน อันนี้หัวด่วน
มันไปมันบ่นี่พ่อ
เอาถ้ามีแห้งก่อน
จะมีแห้งแล้วกูปวดขากู ป้ายังเนี่ย
มันเศร้า
ฮะ
มาปล่อยปลา ครับขอบคุณมากมาก
มันเป็น2,500 2,500 4,000 5,000พอดี
เบิดน้อยกินได้อย่างละพี่น้องมาหลายครับ
อันนี้ไปปล่อยได้จ้ะอันนี้มัน
เจ้ามาปล่อยให้ข่อยน้ำแน่
มามามาแม่ค่ะ
ถ่ายรูปให้เรานี่แม่
อุ้ยปลาดุกบ่นั่น
คุณพูดปลาดุกไปลงทางคุณ
เอาพอถือให้เราถ่ายวิดีโอ
ปลาดุก
ปลาดุกงามค่ะ
โอ้ ลง YouTube พุ่นเด้นี่
ช่อง
ช่อง YouTube พุ่นเด้นี่
ของเรืออย่าง
โอ้แก้ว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 ไปปลาดุก เนี่ยพูดอะไรล่ะอุ้ยเหลือ ปลาดุก500เงินโอ้มันตอดขา เป็นแหล่งอาหารของ ครอบครัว
รุ่นน้อยก็ได้เอารุ่นน้อยผสมกัน
เอาอีกถุงหนึ่งโอ้เปิดไปแล้วตัวนี้ ค่อยๆเด้อ สีหัวดวนลงน้ำ เห็นไปขึ้นเมื่อกี้เนี่ยละ <laughs> พุทโธธัมโมสังโฆ อันนี้มาปล่อยปลานะครับที่โคกหนองนา ม่วนซืนหัวแซว ผลพี่น้องผู้ให้กำลังใจนะครับ ให้ปูเมียนละมาเฝ้าซอย
พุทโธธัมโมสังโฆ
เบิดกินอะไรพี่น้องเอ้ยทั้งหมด เอาอีกเอาอีกให้มันแล้ว เอาอัน ยางขึ้นลอยอองลองอองลองไปเถอะจะไม่เก็บกันเลย เอาน้ำเก้าเขาเลย เอ้ย เดี๋ยว นั่งพี่นั่งพี่อย่า อย่าไปนะ สิตก
นู่นน่ะเอาไปปล่อยนะอันนั้น
เบิดแล้วเราปล่อยซอยล่ะ
บ่อนี่ไหมซุ่มเรืออยู่นี่ไหม
เออนี่เบิดเราเบิดเรา
อะทงมา
ควายข่อยสิเอาอยู่ ซุมนั้นให้เราเก็บไปซะซุมนี้ข่อยสิเอาได้นี่ทง
อุ้ยน้ำคือดึงออกยาก
จ้า
โอ้ย
เมื่อเมียแล้วบ่
ดึงออกบ่ได้
โชคดีมีชัย ไปไปไป
ต้นเก้าสูง
พี่น้องเอ้ยเช้านี่เต็มสตรีมเลยครับ ลงปลา ตัว L ตัว L ข้องใส่ไก่ตัว L นี่ครับ นิลตะเพียน เรียบร้อยครับ นี่ ปล่อยปลาไปแต่กิน ในครัวเรือนหรือว่าอาจจะ ได้ขายผลละพี่น้องเอ้ย นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะอาจจะเดี๋ยว เบิ่งระยะการให้อาหารเพิ่นก่อน 2-3 เดือนนะครับ อาจจะได้ขายพุ่นละ สำหรับพี่น้องโคกหนองนาหรือว่าพี่น้องเกษตรกร บ้านใกล้เรือนเคียงก็สามารถมาสอบถามได้เนาะแต่ว่า ต้องมาเฮ็ดเถียงนาไว้ ไว้ถ้านอนเล่นนะครับ เถียงนา ไว้ถ้า เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานบ่แม่น โคกหนองนา หล่าพิณแคนครับ มีสองช่อง
โคกหนองนาหล่าพิณแคน
ครับ แล้วก็เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานครับ ช่อง YouTube บ่ทันได้มีคนติดตามหลายดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ แม่น เฮ็ดไปม่วนๆไปซั่นละเนาะ สำหรับมื้อนี้ได้กำลังแรงใจ
อีอยากถ่ายวิดีโอยังอยู่ขอดบ่อยจังว่าอีบอกว่า
<laughs> นี่สำหรับ กำลังแรงใจมาปล่อยปลามื้อนี้นะครับ พ่อค้าปลาก็ใจดีดีทั้งซื้อทั้งแถมนะครับ มาจากไสก่อแม่ค้าปลา โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม คันพี่น้องสนใจพันธุ์ปลานี่มีเบอร์โทรติดต่อบ่
อยู่ในเมืองโกสุมเลย
เบอร์โทร
บ่จ้ะหนูอยู่ออกมา
เบอร์โทรใด
093 จ้ะ
093
323 3
323
บ่จ้ะ 5502
5502ทบทวน
093 จ้ะ 323 5502 จ้ะ
ครับครับพี่น้องสนใจพันธุ์ปลามีหลากหลาย
บ่ได้อยู่ในโกสุมดี
ครับมีหลากหลายให้เลือกแล้วครับ
ฝาก
ทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมพร้อมนะครับสำหรับน้องอีนะครับเนาะ
ว่า หลานชาย
สำหรับนี้
เมือง
ก้องพนมไพรเอาบรรยากาศการปล่อยปลา
ตลาดสด
โคกหนองนาหล่าพิณแคนมาให้เบิ่งนะครับ เบิดแนวกินแนวอยากเลยพี่น้องมานี่ต่อไป
วิ่งเนี่ย
ฮะ เช้านี้ครับขอบคุณสำหรับการ ติดตามนะครับนำมาชมบรรยากาศการปล่อยปลา
ผู้ช่วยอยู่หัน
คุณพ่อคุณแม่พาอาหารกับมาปล่อยซอยนะครับ
มันเป็นคัตเตอร์ตลาดสดแหม
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ แหล่งอาหาร
รอนั่นเพิ่น
ที่มั่นคงสำหรับครัวเรือนโคกหนองนาหล่าพิณแคนขอบคุณนะครับ
เดียวกัน